สวัสดีครับเนื้อหาใน Trick Math เคล็ดลับคณิตศาสตร์ในคลิปนี้ก็เหมาะสำหรับ นักเรียนในการทำโจทย์ แล้วก็เป็น Trick Math สำหรับครูผู้สอนในการออกโจทย์ข้อสอบ ตัวอย่างคำถามที่1นะครูสายสะดวกซื้อนะเข้าร้านเซเว่นอีเลฟเว่นก็เอามาออกข้อสอบเลยจงหาสัมประสิทธิ์ของ x กำลัง 7 ใน ผลคูณของ1บวก x คูณ1บวก x กำลัง 2 คูณ1บวก x กำลัง 3 จนกระทั่งถึงคูณกับ1บวก x กำลัง 11 เห็นไหม7 11 หรือเขียนในรูป product ตัวนี้นะ ผลคูณของ1บวก x กำลัง n n เปลี่ยนค่าตั้งแต่1ถึง11 n เป็น 1 ก็พจน์นี้ n เป็น 2 ก็พจน์นี้ n เป็น 3 n เป็น 11นะอันนี้ครูสายสะดวกซื้อนะถามว่าสัมประสิทธิ์ของ x กำลัง 7 ในผลคูณอันนี้มีค่าเท่าไหร่ ก็เป็น Trick Math แล้วนะ ครูสายเลขสวยนะอยากออกโจทย์ตามปีพศตามทะเบียนรถอะไรก็เลือกเอานะจงหาสัมประสิทธิ์ของ x กำลัง 7 ในผลคูณนะ n เปลี่ยนค่าตั้งแต่ 1 ถึง 2024 อันนี้เหมือนเดิมนะ1บวก x กำลัง n จะใช้ปีคศปีพศก็เลือกได้เลย ครูสายเลขสวย ครูสายฮาก็555ถามว่าคูณกันแล้วสัมประสิทธิ์ x กำลัง 7 มีค่าเท่าไหร่ ก็เป็นทั้งขณะนี้ก็มองว่าเป็นเทคนิคการออกข้อสอบผลคูณสัมประสิทธิ์ x กำลัง 7 เทคนิคในการทำโจทย์ตัดหางปล่อยวัด แค่นี้เองนะ Trick Math ในการออกข้อสอบว่าเลือกเอาเซเว่นอีเลฟเว่นสายฮาสายปีพศคศ แต่พอ ทำข้อสอบเทคนิคที่ใช้คือตัดหางปล่อยวัด เทคนิคการทำโจทย์ตัดหางปล่อยวัดนะก็คือ หางที่เหลือเนี่ยนะตั้งแต่1บวก x กำลัง 8 เป็นต้นไปถือว่าเป็นหาง ตัดหางปล่อยวัดทิ้งไปเลยนะเพราะว่าพจน์ต่างๆที่หางเนี่ยนะไม่มีผลต่อสัมประสิทธิ์ของ x กำลัง 7 เพราะในการหาสัมประสิทธิ์ของ x กำลัง 7 ดูแค่ ผลคูณ 7 วงเล็บนี้พอ นะก็จะกระจายหรือมองสัมประสิทธิ์ก็ได้นะสุดท้ายสัมประสิทธิ์ x กำลัง 7 คือ 5 เพราะฉะนั้นผลคูณใน1บวก x กำลัง n n ตั้งแต่1ถึง 11เนี่ย7 11 คำตอบก็ 5 หางยาวเลยตัดหางปล่อยวัดไปแล้ว นะตั้งแต่1บวก x กำลัง 8 เป็นต้นไปถึง1บวก x กำลัง 2024 ไม่มีผลอะไรเลย คำตอบเป็น 5 เหมือนเดิมนะครูสายฮาก็คำตอบ 5 เหมือนเดิม นะเพราะฉะนั้นเทคนิคในการออกข้อสอบนะก็ ผลคูณจากไหนถึงไหน เลือกได้ตามความเหมาะสม อยากจะกระเถิบเป็น x กำลัง 8 x กำลัง 9 x กำลัง 10 ก็เลือกได้ตามความเหมาะสม แล้วก็มีเทคนิคในการเฉลยอีกละนะ วูลแฟรมแอลฟานะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวคิดเลขผิดอะครูผู้สอน นะใช้เครื่องคิดเลขเตรียมเฉลยไว้ได้เลยเนี่ย x กำลัง 7 เป็นเลข 5 ถ้าถามว่าสัมประสิทธิ์ x กำลัง 9 คืออะไรก็ 8 เห็นไหมไม่ต้องระแวงเรื่องคิดเลขผิดนะภายในคลิปนี้ก็ Trick Math นะออกข้อสอบก็เลือกเอาตามสะดวก สายฮาสายเซเว่นอีเลฟเว่นสายเลขสวย นักเรียนทำโจทย์ก็ใช้เทคนิคตัดหางปล่อยวัด สนใจการใช้วูลแฟรมแอลฟาก็ไปดูคลิปหมายเลข 845 นะ สนใจ Trick Math อื่นๆอีกก็ติดตามได้ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ